ครับสวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับผมธีรภัทรพลังเกษตรกรไทย ในนามผลิตภัณฑ์ที่ชื่อปามานู วันนี้ผมนำพาทุกท่านมาที่สวนคะน้าแห่งหนึ่ง ในจังหวัดสุพรรณบุรีพบกับ ผู้ใหญ่ของผมท่านหนึ่งซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านในจังหวัดสุพรรณบุรีเดี๋ยวขออนุญาตให้ทางท่านแนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมผู้ใหญ่สมโภชตันทอง
อยู่ที่ตำบล
หนองบอหมู่7หนองบออำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีแต่ได้มาทำมา
ครับ
กินอยู่ในพื้นที่ของตำบลทุ่งคอก
ทุ่งคอก ทุกวันนี้ทำผักอะไรบ้างครับ
ก็มีคะน้า
ครับ
มีมะระ
ครับ
แล้วก็แซมพริกไปด้วย มีพริกสดดำเรียกพริกสดดำ
อ๋อ พริกสดดำหน่อยครับผู้ใหญ่
ครับ
เนี่ยครับ
นี่ครับสดดำอย่างเงี้ยสดดำ
ไอ้ปัญหาที่เจอในเรื่องของผักในที่เจอกันมันมีอะไรบ้างครับผู้ใหญ่
มันก็มีเชื้อรา
เชื้อราเป็นหลักเลยใช่ไหมส่วนใหญ่เป็นราในราดินใช่ไหม
เชื้อราเป็นหลัก ราดิน
ราดินทีนี้ นอกจากคะน้าแล้วก็มะระแล้วเนี่ยเรื่องการตลาดเป็นไงบ้างครับตรงนี้
ก็ตลาดก็เริ่มดีขึ้น
ครับดีขึ้นเนาะ
เริ่มดี
เดือนนี้มันเป็นเดือนพฤศจิกายน วันนี้วันที่5ใช่ไหมครับ
ใช่ครับวันที่5
ครับ เสร็จแล้ว ที่รู้จักพลังเกษตรกรไทยนามผลิตภัณฑ์ปามานูนี่กี่ปีแล้วครับเนี่ยผู้ใหญ่ ได้สัก
น่าจะ 4-5 ปีแล้วนะ
4-5 ปีซึ่งตัดปัญหาเรื่องเชื้อราได้เยอะไหมครับ
ได้เยอะได้เยอะ
ครับ
ก็สภาพดินมันก็ดีขึ้น
ครับดูอย่างนี้ครับ
พวกเชื้อราเขียวมันจะไม่มี
ท่านผู้ชมครับไอ้พวกราที่ว่าเขาเรียกเป็นตะไคร่น้ำไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
ฮะพวกนี้เขาเรียกเป็นปลิงพืชเดี๋ยวให้ทุกท่านได้ดูนะครับที่ว่าใช้ปามานูเป็นนานๆและค่าดิน ค่าดินก็จะอยู่ระดับ5กว่าถึง6ขึ้นไปเลยนะครับทุกท่านดู ผู้ใหญ่คิดว่าตรงนี้มันตัดวงจรเชื้อราได้พอสมควรไหมครับ
ได้ครับได้
ครับ เนี่ยครับ นี่คือค่า pH ดินในแปลงคะน้าของผู้ใหญ่สมโพธิหรือผมเรียกพี่สูผู้ใหญ่สูนะครับ ไอ้เรื่องแมลงเป็นไงบ้างครับผู้ใหญ่ช่วงนี้
เรื่องแมลงช่วงนี้ก็น้อย
ครับ เนี่ยครับคือค่า pH ดิน ปามานูมันทำหน้าที่ ได้เรื่องเชื้อราแล้วก็เรื่องปรับ
ปรับสภาพดินให้ดินฟู
ให้ดินฟูใช่ไหมฮะแล้วก็ตะไคร่น้ำนี่จะหายไปเสร็จเด็ดขาดเลย
ใช่ครับใช่
ก็จะทำให้ใบมันออกมาลักษณะนี้ครับ
ครับ
ครับส่วนเรื่องปุ๋ยหรือเรื่องอื่นๆนั่นก็เป็นประสบการณ์ของทางผู้ใหญ่เขาเป็นคนดำเนินการนะครับ รุ่นนี้พอใจไหมครับเนี่ย
ครับพอใจมาก
ครับ ก็ก่อนที่จะ มาทำคะน้าเมื่อก่อนเห็นได้ว่าที่ข่าวทำขึ้นช่ายด้วยใช่ไหมครับ
ครับทำด้วย
ก็แสดงว่าในวงจรชีวิตก็คืออยู่กับเรื่องผักมาตลอด
ใช่ครับ
แล้วไปขายที่ไหนครับพวกนี้
ตลาดสี่มุมเมืองหรือตลาดรังสิตนะครับ
อ๋อตลาดไทยเคยได้เข้าไปไหม
ตลาดไทยไม่ได้เข้าสี่มุมเมือง
อ๋อครับ
เพราะลูกค้ามีอยู่ที่นู่นไง
ก็ถือว่าเป็นเจ้าของสวนผักรายใหญ่ท่านหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรี นะครับแล้วก็ประสบการณ์น่าจะถึง30 ปีนะ
ได้ครับได้
ประมาณ30 ปี แล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปวันนี้ก็อยากให้ทางผู้ใหญ่กล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการทำสวนผักนิดนึงเรื่องปัญหาจะแก้ปัญหาอย่างไร
ก็ ปลูกคะน้าแต่ผมใช้ปรมาณูตลอด
ครับ
ก็ได้ผล ก็ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่
วิธีการใช้ในเรื่องผักทำยังไงบ้างครับเรื่องของปรมาณู
ก็ผสมกับพวก ยา ใช้ยา
ยาฆ่าแมลงบ้าง
ฆ่าแมลงแต่ใช้ก็ใช้บ่อย
ครับ ใช้บ่อยเกือบทุกครั้งผสมไปแล้วก็
ครับ เกือบทุกครั้ง
ตอนเตรียมดินนี้ได้ใช้ไหมครับ
ใช้ครับใช้ฉีดยาคุม
ใช้ฉีดยาคุม
ผสมกับยาคุม
อ๋อจะทำให้ดินเราดีขึ้นมาค่าดินเราถูกปรับขึ้นมา
ครับใช่
ก็
แต่พวกขี้ตะไคร่อะไรเนี่ยมันจะไม่มี
ไม่มีเลยนะครับ
ครับ
หลายปีที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ก็ ปรมาณูก็ถือว่าพอใช้ได้นะ
ครับ
เป็นการตอบโจทย์ในเรื่องของการล้างสารก่อพิษในดินตัดวงจรเชื้อราปลดปล่อยธาตุอาหารในดิน
ใช้ได้ ครับ
ปรับค่า pH ดิน นะครับ สำหรับวันนี้นะครับวันที่ 5 พฤศจิกายนช่วงบ่ายๆเป็นเวลาสักประมาณเกือบๆจะ 4 โมงนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสนำพาทุกท่านมาที่สวนคะน้าของทางผู้ใหญ่สู นะครับก่อนจะจากไปวันนี้ก็ ทุกท่านถ้ามันมีปัญหาก็ โทรปรึกษาเรื่องผักนะครับกับผู้ใหญ่ได้ผู้ใหญ่เบอร์อะไรนะครับ
089 6ตอง1ครับ1 3ตัวนะครับ
08
995
ขออีกรอบครับ
089 61111 995
ครับผมหรือถ้าทุกท่านอยากจะทราบข้อมูลเรื่องการเตรียมดินหรือการตัดวงจรเชื้อราอะไรต่างๆพลังเกษตรกรไทยผมธีรภัทร 0898856048 สำหรับวันนี้ก็ ขออนุญาตกล่าวลาทุกท่านก่อนเพียงเท่านี้ไว้คลิปหน้ามีอะไรดีๆเราก็จะมาเรียนนำเสนอให้ทุกท่านได้รับทราบต่อไปนะครับขอบพระคุณครับ